เตรียมสอบเข้าป หนึ่ง สาธิต และโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ แนวข้อสอบเข้าป หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ ชุดที่ สี่ จากภาพ สิ่งใดอยู่ใต้โต๊ะ จากภาพ สิ่งใดอยู่ขวามือของนักเรียน จากภาพ ต้นไม้เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ ข้อใด เป็นคำตอบที่ถูกต้อง คำตอบในข้อใดถูกต้อง จำนวนใด มากกว่าสี่อยู่สอง จำนวนใด น้อยกว่าเจ็ดอยู่สี่ น้องอายุห้าปี พี่อายุแปดปี พี่มีอายุมากกว่าน้องกี่ปี พี่มีเงินสิบบาท น้องมีเงินห้าบาท น้องมีเงินน้อยกว่าพี่กี่บาท จากโจทย์ เป็นการนับเพิ่มครั้งละเท่าเท่ากัน ข้อใดคือตัวเลขที่หายไป มีปลาในขวดโหลเจ็ดตัว ตายไปสองตัว พ่อซื้อมาเพิ่มสามตัว รวมมีปลากี่ตัว มีข้าวโพดตามภาพ แบ่งให้เด็กสองคนเท่าๆกัน จะได้คนละเท่าไหร่ แม่ซื้อไข่มาหนึ่งโหล แบ่งให้ป้าไปหกฟอง แม่เหลือไข่กี่ฟอง ตัวเลขในแถวใด เรียงลำดับจากน้อยไปมาก จากภาพ ควรเติมข้อความใด ซึ่งหมายถึงการบวก ข้อใด เรียงลำดับจากเล็กไปหาใหญ่ได้ถูกต้อง จากการชั่ง ผลไม้หนึ่งผล ในข้อใดมีน้ำหนักมากกว่า รูปในข้อใด สัมพันธ์กับรูปทรงที่กำหนดให้ มีเงินสิบบาท ซื้อน้ำเปล่าได้กี่ขวด จักรยานห้าคัน นับล้อรวมกันได้กี่ล้อ น้องๆเก่งทุกคนเลย ฝึกทำบ่อยๆนะจ๊ะ แล้วพบกันในชุดต่อไปค่ะ